สวัสดีค่ะ พบกันใน อี พี ที่ สิบเก้า นะคะ วันนี้มาดูผลิตภัณฑ์ของ indeem อีกตัวหนึ่งที่เจี๊ยบอยากแนะนำนะคะ ก็คือตัว ไอ เก้า นั่นเองค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่า ไอ เก้า มีประโยชน์ต่อร่างกายยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ตัว ไอ เก้า ของเรานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ช่วยบำรุงในเรื่องของปอดนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ เจี๊ยบเน้นก่อนนะว่าเป็นอาหารเสริมนะคะ ไม่ใช่ยารักษาโรคใดๆทั้งสิ้นนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ ไอ เก้า เป็นโภชนาเภสัชเพื่อภูมิต้านทานที่ดี ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ไอ เก้า นะคะ อุดมไปด้วยอาหารที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยฟื้นฟูแล้วก็บำรุงระบบภูมิต้านทานของร่างกาย ช่วยในการบำรุงฟื้นฟูสุขภาพของตับและก็ปอดนะคะ ให้ทำงานได้ดีขึ้น มีส่วนในการช่วยการขับสารพิษออกจากร่างกาย ผ่านเทคโนโลยีเซลล์มาตริกที่ช่วยดูแลสุขภาพให้ถึงระดับชั้นเซลล์เลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้สุขภาพปอดสำคัญที่สุดใช่ไหมคะ เพราะทุกวันนี้นะคะเราต้องเสี่ยงกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็โควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ ต้องบำรุงรักษาปอดของเราให้แข็งแรงนะคะ เพื่อป้องกันต้านทานไวรัสที่จะเกิดขึ้น ถ้าสุขภาพเราแข็งแรง ภูมิคุ้มกันเราดี เชื้อโรคต่างๆก็ไม่สามารถเข้ามาถึงระดับปอดของเราได้นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ ไอ เก้า นะคะ ยังมีประกอบหลักสำคัญได้แก่ ผงซีตัสไบโอฟลาโวนอยด์เบต้ากลูแคนจากเห็ดหลินจือนะคะ แอลกลูตาไทโอน ผงสาหร่ายจากสไปรูเลน่านะคะ แล้วก็สารสกัดจากเมลอนค่ะ สารสกัดจากบักกี้ ซิงค์ออกไซด์ ซีลีเนียม อะมิโนแอซิดคีเลตนะคะ แล้วก็ยังมีวิตามิน ดี สาม เข้ามาด้วยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ เป็นส่วนประกอบหลักสำคัญเลยนะคะ ที่นำมาผลิตตัว ไอ เก้า เพื่อทำให้บำรุงปอดของเรา แล้วก็ตับของเราให้แข็งแรงขึ้นนะคะ ใครสนใจอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ของธุรกิจอินดีมไปทดลองใช้นะคะ สามารถทักหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอให้ให้กับพี่ๆ หรือว่าจะทักหาเจี๊ยบได้โดยตรงเลยนะคะ เจี๊ยบแล้วก็ทีมงานสามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับพี่ๆได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะสมัครเป็นสมาชิกอินดีมเลย มาเป็นผู้บริโภคแล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสุขภาพดีด้วย ก็ทักหาทีมงานของเราได้เลยนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ